อย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คุณ ไม่สำเร็จหมดกำลังใจ นั่นคือคุณไปจดจ่อในสิ่งที่คุณไม่ถนัดและทำมัน ยิ่งคุณทำมัน มันก็ยิ่งแย่ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำมันให้เหนือกว่าคนอื่นได้ และ คุณก็รู้สึกไม่ดี และคุณก็ไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจที่จะทำมันต่อไป นั่นคือเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของคุณ อย่าทำมันค่ะ